เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม N1XD วันนี้ผมก็จะมาสอนหาดาบแชงค์คูด map วาซาเฮ้ย ไม่ใช่ดิ map Mango Piece นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค ไปรับชมกันเลย นี่แป๊บ
เทรดแป๊บเทรด ชาติหนึ่งมันขึ้นนี่เหี้ย LY ได้ปะวะ โอ้ได้แล้ว โอเคป่ะ
ให้เรามาหน้าก่อนแรกนะครับ
แล้วก็มองไปตรงนี้
มองไปขวามาตรงนี้แล้วก็ตรงไปได้เลยครับ
แล้วให้เรามาข้างหลังก่อนนะ มาข้างหลังก่อนตรงนี้ นี่นะ นี่นะครับ
ให้เรากดจนกว่าจะได้ Saber Sword นะครับ
ดูผมแบบขี้เกียจเขียนไงคัดลอกแม่งเลย ลบออก S A V E R ได้แล้วให้เรา กดจนกว่าจะได้ Saber Sword นะครับ
นี่ครับ เราให้เราไปเกาะแรกก่อนเลยครับ
กดให้ได้อันนี้นะครับ ให้ได้ไปเกาะแรก แมนแมนแมน สมมตินะเราอยู่เกาะแรกใช่ไหมครับ ให้เรามองไปหลังเกาะตรงนี้แล้วก็ตรงไปได้เลยครับ เฮ้ยทำไมกูอยู่นิ่งวะเนี่ยตรงครับ ตรงไปเลย เอ้ยนี่อยู่นี่ ให้เรามาก่อนนี้แล้วครับเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหาไม่เจอ มันอยู่ตรงไหนวะ มันมีหลายจุดอยู่ นี่ น่าจะตรงนู้นแหละ อันนี้คือเป็นเหมือนที่กดตังค์นะครับเฮ้ยตรงนู้นไอ้เหี้ย ครับพอดีผม นี่นะ มันให้ทำอะไร นี่นะครับ ให้เราเม Saber Sword แล้วให้แลก มันก็จะได้มาเป็น Saber Block หรอวะ มั้งนะหรือว่า Saber นี่แหละ เฮ้ย บอสมันก็จะเกิด เออ ลืมนะครับ บอสมันก็จะเกิด แล้วให้เรากระทืบมันได้เลยนะครับ ให้เรากระทืบมันได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมใช้เคียวดีกว่า แล้วใครมันเข้ามาวะ เคียว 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 ได้เคียวมา โอเค นี่ครับ เดี๋ยวแม่งฆ่ากูตาย แป๊บครับอ้าย G O D ค้างอ่ะ โอเค ได้เลย โคตรค้างอ่ะ เดินไปเลย นี่ครับ ข้ามให้ตายนะ นี่ครับ แตกแล้ว เออ แตกแล้ว มันแตกแล้ว อะ มันต่อยกูตาย ช่างหัวแม่ง เราต้องฆ่ามันให้ตายนะครับ แล้วมันก็จะได้มาเป็น มันจะได้มาเป็น Saber Block นะครับ พอเราได้ Saber Block ใช่ไหมครับ กูต้องเสกอ่ะเนี่ย กูเสกบ่อยแล้วนะ มันก็จะได้มาเป็น Saber Block นะครับ S A B E R นี่ครับ ไหนพอเสกครับ มันจะได้มาเป็น Saber Block นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วให้เรากดคลิกตรงนี้ นี่นะครับ พอเราคลิกไปแล้วเราก็จะได้มาเป็น Saber อย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห มาดู skill กันครับ skill Z เป็นเหมือนปาคลื่นเข้าไปครับ skill X ก็ปาคลื่นนะครับ แต่ skill X จะเล็กกว่านะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย